โอ้โห อันนี้ยิ่งเหมือนงูใหญ่เลย โห ม้วนเลย บวบแบบนี้ไว้ขัดตัวนะคะ โอ้โห ลูกนี้ใหญ่ใกล้สุกแล้ว โอ้ สวยมาก ฟาร์มมทส โอ้
They use fertilizer and water, hydroponics.
อ๋อ you look
Expensive to set up. Probably takes harder to grow, but
เนี่ย under here is water.
yeah, and the water and the fertilizer in the water.
อ๋ อ
That's why they look that good. That they grow better,
อ๋ อ
but they also more expensive.
ฝรั่งเขาก็รู้นี่นา
That's why hydroponic vegetables at supermarket are expensive, because they're harder to grow.
อ๋อ
These look nice.
อ่าเนี่ยสลัด right?
Yeah, sell it.
อ๋อ this one foam.
Yeah, I see the foam there.
เนี่ย foam too Peter. อ่า <laughs> Look nice, look healthy.
Mm-hmm.
Walk inside.
เป็นดิน
Yep. โอ้โหบวบสวยมากเขาเรียกบวบงูเหรอคะ โอ้โห ยาวเหมือนงูเลยเนาะ
มันคงจะตระกูลเดียวกับบวบผอมคุณรู้จักไหม
อ่า
บวบผอมบ้านเราที่ลูก
โหนี่เหมือนงูมากเลย
เราไม่ต้องรอให้มันใหญ่มาก
เหมือนงูอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยได้ธรรมชาติ <laughs> โหปีเตอร์ <laughs> เนี่ย look like snake เหมือนงูมากเลยดูสิจ้ะงองององี้เลยค่ะทุกคน เหมือนงูเลยค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ด้านนอกก็จะสวย ตรงรั้วก็มีนะคะ ตรงรั้ว อ๋อ มันจะมีซุ้ม
Sure.
โอ้ฝรั่งชอบเลยค่ะแบบนี้ <laughs> เนี่ย ยาวจนไม่น่าจะทานได้เลยนะคะทุกคน อุ้ย ดูดิ กำลังออกก็มีนะคะ เนี่ย เหมือนงูเลยเนาะเขาจะเลื้อยๆลงอ่ะ อ๋อ ถึงว่าสมชื่อจริงๆนะคะ บวบงู ฝรั่งสนใจใหญ่เลย พาฝรั่งมาดูบวบงูนะคะ เออเหอนี่แหละค่ะสวนมทสนะคะ ฟาร์มมทสค่ะ ไม่ใช่สวนมทสฟาร์มมทสนี่โอ้โห อันนี้ยิ่งเหมือนงูใหญ่เลย โห ม้วนเลย ม้วนแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยฮะอ๋อ What that?
This one is gonna be สวนแบบนี้เลย นี่มุมสูง ฟาร์มมทสนะคะ อืม เนี่ยค่ะทุกคน แต่มัน
I try grow them.
พี่ก็ให้เม็ด <laughs> ฝรั่งดีใจเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะบวบงูพันธุ์นี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เขาให้เม็ดอุ้ยยาว ขอถ่ายรูปก่อนโอ้
Can you eat them?
เย่ มันขอโทษนะคะ ทานได้ไหมแบบนี้ ทานอ่อนๆใช่ไหมคะ อ๋อ ถ้าแก่แล้วมันก็ไม่อร่อยมันขม อ๋อ จะมีใย อ๋อ อันนี้ต้องไปทำที่ขัดตัวใช่ไหม อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว บวบที่เอามาขัดตัว ถึงว่า เนี่ยค่ะ เขาให้เมล็ดมานะคะ เขาให้ฟรีด้วยนะ โชคดีจัง ได้มา เป็นเมล็ดบวบ บวบแบบนี้ไว้ขัดตัวนะคะ โห ดกมากเลยค่ะทุกคน ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าจะดกอะไรปานนี้ คือดกสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวขอชมเป็นขวัญตาหน่อย เนี่ยค่ะ ถั่วเต็มเลย เก็บถั่วได้ด้วย แล้วก็มะละกอไปด้วย โอ้โห เนี่ยตึมเลยนะคะทุกคน ยาวไปนู่นเลย ดกมาก โห อันนู้นยิ่งดก โอ้โห
We got bigger one than this.
โอ้ no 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 no
We got bigger one.
<laughs> yeah ของเราก็มีที่บ้านแกบอก โห แต่เยอะมากจริงค่ะทุกคน ดกอะค่ะ ดก ดกทุกต้น โหบางต้นนี่แทบจะบ้านเราเรียกว่าโงยเลยอ่ะ เกือบโงยเลยนะคะทุกคน โอ้โห ลูกนี้ใหญ่ใกล้สุกแล้ว และข้างล่างก็เป็นป่าถั่วนะคะ ถั่วที่ทานกับขนมจีนแล้วว่าเอามาเป็นผักได้เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถั่วแบบนี้เลย โอ้โห เก็บไปขายได้นะเนี่ย นู่นป่ากล้วยนะคะ อันนู้นป่ากล้วย อันนู้นก็อะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย Can eat, but after that come back to fiber. โห ดูอันนี้สิคะทุกคน ยาวจะถึงพื้นแล้วค่ะ เนี่ย โห ยาวมาก สมชื่อจริงๆเลยบวบงู ดอกไม้ก็สวยนะคะ แต่จริงเขาเปิดนานแล้วนะ เราก็เพิ่งมาค่ะ โอ้ the small truck, small truck. Oh, make like this is okay <laughs> นะพีเตอร์ ก็มาเยี่ยมชมมาดูผักดูฟาร์มเขา ก็ได้กำไรนะคะ ได้เมล็ดผักไปด้วย เนี่ยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในทริปถัดไปค่ะ เนี่ยค่ะ ติดถนนเลย ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เห็นบวบงู มะละกอ โอเค I remember. โอ้โห เป็นไงคะทุกคน โอ้โห สวยมาก